อืมตัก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 ได้ละตักตำหง
ตำเนาะตำไม้น่ะ
อืมแซ่บ
เป็ดเจอกับตายลืมลืม
แซ่บ โอ้ยเผ็ด
ลืมหยิบกล่องมาจ้ะ
เผ็ดก็เอาเฮ็ดคำบักใหญ่ๆโอ้ยมันเนี่ยมันแซ่บเนาะเผ็ดก็อดเอาเด้แซ่บหลายอืมอืมยกโป้
มาพี่เอ๋ยพูดกันนะ
ด้วยเอาไวๆนะ
เจ้าที่อ่านกินก่อนบ่
ซีนด่าน้ำกันอืม
ไปน้ำน้อง
แซ่บ
ไม่ต้องตองมา มาลูกเขาจะมาออกมาเล่นน้ำไอริน
มาโลด เออ
ดาดอยู่สวนมันอากาศดีเด้อากาศดีดีเย็นที่ช่วยค่ะมีหลายสวนมาเด้อมาเด้อ
ตลาดตลาด
โดยเรื่องมาคือไว้หรอผสมประมาณ
พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อนี่ลาบเป็ดเอาไปเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟละลาบเป็ดลาบเป็ดลาบเป็ดมาแล้วนี่
หมูเราเห็นโลด
เป็ดแซ่บขนาด
แล้วเพิ่นก็แล้วเพิ่นก็บ่เฮ็ดนะ
มาเด้อมาเด้อ
เราสอบตัดไม้แหละ
อุ้ยตายเดี๋ยวไก่สมอนี่
แม่ง
เปลี่ยนห่วงเด้อยังพันได้กินหรอกล่ะ
เป็นหยังบ่เป็นหยังล้างออกก็ได้สิเป็นหยังอืมบ่เป็นหยังนะ
มันเห็นแล้วก็แม่นเห็นแล้ว
นี่เรื่อยเลยลูก
อยากกินนมบ่
เรื่อยดอกไม้เรื่อยดอกไม้ มันจะเกินจะดอกไม้เหรอ เรื่อยดอกไม้เรื่อยดอกไม้
ไหม
เอ็นหนอมยังไม่เนาะ
เคยว่าเราติดต่อเจอเราตอน
เก่งไหม
นะ
เก่ง
น้อยผู้ให้
มาเซ็ต
ก็เตรียมมือเลย
มาเซ็ต
ล้างก็ไม่ให้เราเฮ็ดแต่แม่ตอนเขาเตรียมมันไว้ทุกอันแล้วไม่ได้ให้เราคน
เราเห็นได้ค่อยเถียง
เออเขาเตรียม เจ๊ มันจัดแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้เกมมันกินจัดจัด มันยากจะเค็มเค็มดิ มันกินเค็มเลยเดี๋ยวนี้นะไอ้เก่งนะ เออ เอาว่าว่าพอดีมันตื่มซะอีก กินเค็มบ่อยวันเขารู้สึกว่าจะกินเค็มเลย
มันกินอาหารข้างนอก
ทั้งเค็มทั้งเผ็ดเดี๋ยวนี้นะ
คอยรู้ว่าคอยก็เป็นมือเขาโทรหาเขารู้เนาะเขาโทรเลยนะที่ว่าอากาศเมื่อกับเขารู้ว่าเกิดเก่งหาตาเราเรา แล้วเมื่อนั้นโทรหา เอาหัวอย่างแล้วมันเป็นอย่างเนาะ
นี่แหละมันเกิดตุลา
ต้มเป็ด นะ
ไปเลย
ถึง
นะ
ถึงถึงถึง
อืม นี่ยัง
นี่นะ
มามามากินน้ำกันแซ่บ แซ่บเด้ มาเด้อมาเด้อสิกิน อืมแซ่บ อืม มันแต่แซ่บๆเลย แซ่บขนาดมึง มันจะอาหารการกินไรการกินทั้งนั้น อืม มากินด้วยกันเด้อ อืม มา
โอ้ยคิดว่ามันของเฮาว่าซาซิเมียนมันของโต
น้องไผ่จัดบักงามเลย นี่เป็นน้องไผ่ข่อย งามคือคน คนเกิดงาม จัดอาหารกับบักงามเลย
เป็นยังไงมันนี่เป็น
บ่ เฮ็ดอาหารน้องไผ่ข่อยเฮ็ดได้นี่ฝีมือน้องไผ่เฮ็ด
เป็นไง
แต่แซ่บทั้งนั้นมื้อนี้แซ่บกันมื้อนั้น
โอเคมาแล้วสวัสดีไอ้ มาไหม
แซ่บหลาย
นี่แต่มงไปได้ป่ะเนาะ
ตำบักหุ่งหวะ
นี่ไปได้
โอ้ตำบักหุ่งให้เป็นตาแซ่บเห็นบ่นี่ตำบักหุ่งเด้อนี่ตำบักหุ่งโอ้ย
ฮะ
อืมน้ำลายแตก
นั่งลงโอ๊ย
เด้อนี่
โอ้ยดอกไม้กันนิดนึงเขอมาก่อนเด้อ
มามามาตำบักหุ่งมากินน้ำกัน
ฮะ
มา
ว่าไม่ได้
ตำบักหุ่ง
ไปแล้วนึงเข้าไปกินข้าว
อืมแซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บ
แกงหน่อไม้เมื่อวานนี้หมดก่อน
ยกโป้ยกโป้
ยังไม่ได้กิน
ยกโป้ให้ ผู้ตำเลย
มามา